สวัสดีครับทุกคนเอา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 เรียบร้อยแล้วครับ หางหักแล้วครับโอ้โหเจ้าสิงโตนะครับ <laughs> อ่าวันนี้เราอยู่กับสัตว์ทั้งหลายแหล่นะครับอ่ามีตัวอะไรบ้างครับเนี่ยมีควาย มีม้าอ้าวเจ้าวัวมาหลบอะไรอยู่ตรงนี้นี่วันนี้เราอยู่กับใครครับ เราอยู่กับเจ้าควายยักษ์นี่ แล้วก็ควายเป็นพี่ชาย แล้วตัวนี้ก็เป็นน้องสาวนะครับเป็นน้องสาวตัวเล็กนี่ไง นี่เป็นน้องสาวตัวเล็กนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาวิ่งเล่นกัน นี่มา อ่าเราวิ่งตรงไหนกันดีครับ นี่เรามาวิ่งตรงนู้นกันดีกว่าเรามาวิ่งริมน้ำกัน อุ้ย ไปครับ เฮ้ยวิ่งริมน้ำกันนะครับ อืม อืม ไงล่ะ เฮ้ยคว่ำไปแล้วโอ้ยคว่ำไปหมดเลย นี่เรามาดูสิงโตสิงโต สิงโตมาแล้ว เอ้ยเจ้าควายจะโดนสิงโตกินนะครับสิง เจ้าควายวิ่งหนีวิ่งหนี อืม นี่ lion โอเคสำหรับวันนี้ก็ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนฝากเพื่อนกดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ